โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อเมื่อนี้กะ มาฮดพักเนาะพี่น้องเพราะว่าเช้านี้บ่ได้ฮดพี่น้องเอ้ยสิมาฮดตอนแลงเนาะฮดยามแลงพี่น้อง บรรยากาศก็โล่มลมพี่น้องเอ้ย <laughs> โดยกะอันที่อ้ายมาหว่านไว้หั่นแหละพี่น้องมีฟักผักตัวใหม่อีกเนาะเพิ่นมาหว่านไว้แล้วก็น้องราตรีกะสิมาฮดพี่น้อง เพราะว่าเฮาปลูกใหม่เนาะบ่ได้ฮด ฮดบางทีก็ฮดเทื่อเดียวเนาะมื้อหนึงนะพี่น้องแบบบางมื้อฮดเทื่อหนึงบางทีก็ เพราะว่าฮดหลายๆหั้นนะ ก็มันลมเนาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศลมแห้งเนาะ มันแห้ง <laughs> ต้นกล้วยอิหยังหั้นแหละพี่น้องแต่ว่าอันที่ปลูกใหม่เนี่ยก็ฮดบ่หลายอย่ามันบ่ติดเนาะโดย เดี๋ยวเขาไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามีจักนานเนาะผักเนาะโดยอันที่ปลูกใหม่หั้นนะพี่น้อง อืมโดยพี่น้อง เฮ้ยบรรยากาศยามแลงก็ลมลมพี่น้องเอ้ยเนาะพู ลมแห้ง เป่งน้ำเลยเนาะ เพราะว่าขอต่อน้ำมันนี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยใส่ใส่อันนี้เนาะ ขอต่อน้ำ แม่เอื้อหลาเพิ่น เด้ เป่งไว้ในนี่เนาะ เป่งไว้ในนี่นะ ให้เต็มถังก่อนพี่น้อง มีกระถางก็เอามาแต่เฮือนพุ่นแหละเนาะเพราะว่าตอนแรกก็ยืมของเพิ่นแถวนี้แหละ บัดนี้ก็เอามาแต่เฮือนมาตั้งไว้แบบเวลาเฮาหดมันก็สิสะดวกกว่าหั้นนะ ถังดำถังใหญ่แล้วก็อันนี้เป่งใส่นี่ไว้เนาะ เพราะว่าเวลบางมื้อก็เฮาก็บ่ได้หดทุกมื้อหั้นนะพี่น้อง <sighs> ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ มื้อเช้านี่ยังบ่ได้หดเนาะใครแน่บัดนี้ <laughs> งดสูบไปพี่น้องไอ้สูบหลายก็ป้าเจ็บหอนแอว มันผืดหั้นนะ เด้ ป้าพี่น้องเอ้ยบางบางบวบนี่ก็ขึ้นไวๆเนาะพี่น้องพู ขึ้นเป็นเบี้ยแหละพี่น้องพู บางคุ้มก็สามสี่ในแหละใส่เนาะ เป็นแล้วพี่น้องกำลังขึ้น เด้ มันแห้งเนาะอันนี้นะนี่คุ้มนี่แห้งไวๆใส่พุ่นที่ว่าเฮาจูดที่เหยื่อนั่นเนาะอ้ายพามีเพิ่นมาใส่มื้อนั้นพี่น้อง น้ำล้นเลย กะหดใส่บัวเนาะอันนี้ก็บ่ได้เอานี่หดดอก เอาบัวหด เดี๋ยวมาหดในนี้ก่อนพี่น้อง กำลังขึ้นเนาะ เดี๋ยวมาหดก่อน ลมแห้งๆพี่น้อง เท้าปัดเพิ่นมาหดอันนั้นมาตัดอันนั้นเนาะวะ กำลังขึ้นพี่น้อง โฮดใช่แต่ว่าหมดบ่หามไปก่อนเนาะมันขึ้นอยู่ โฮดอันนี้ก่อนพี่น้องก็อันนี้ก่อนเนาะโฮดจิงไข่นี่ก็มี ยามแลงก็หนาวหนาวพี่น้องไอ้ลมเนาะ มาโฮดตอนแลงก่อนวะเช้านี่ก็ลมแฮงโพดเลยบ่ได้โฮด อันที่ว่าเฮาหว่านใหม่นะโฮดหลายมันก็บ่ติดเนาะก็เลยบางมื้อจะโฮดเทื่อหนึ่งแบบ วานนี่ก็ฮดเนาะ แล้วก็เช้านี่บ่ได้ฮดเนาะมาฮดขาบแรงเอา อันนี้ก็หว่านใหม่พี่น้องไอ้พามีเพิ่นมาหว่านมือนะกับแม่เฒ่าเพิ่น ทางก็ได้สองมื้อบ่สองหรือสามนี่แหละ ยังตัวเป็นนานก็ยังอยู่พี่น้องไอ้ฮด ฮดอันฮดยังไข่ก่อนเนาะ มีบัดนี้หกนานพี่น้องเอ้ยหกนานรวมทั้งตัวน้อยเนาะ อันนี้กำลังขึ้น มาฮดต้นขาเลยพี่น้อง เห็นผักนี่เนาะ มะบวบกากำลังขึ้นพี่น้องปลูกได้หลายมือเติบเลยเนาะ มาหว่านใส่แต่พร้อมกับอันผักชีพุ่นแหละ ถ้าก็เห็นขึ้นมื้อนี้แหละ ขึ้นใหญ่เติบเลยเบี้ยใหญ่เติบแล้ว มอดเลยก็ได้ แล้วเลย ในถังก็มีเลย ทางทางรถมันยังโฮดอยู่ ในถังก็มี ในถังก็ยังอยู่ มันโล่งแห้งอย่างนี้เลย ข้างนอกก็เขาตัดต้นไม้แท้ๆ โล่งโพดพี่น้องก็ยาก ลมแห้งอันนี้พี่น้องเนาะ ไม่ถาวปัดเพิ่นตัดอันนั้น นะใบมันต้นเนาะมันลมหลาย มันหักมันหกพี่น้องเพิ่นเลยตัดออกก่อน บรรยากาศดีดีเนาะพี่น้องลมคักอะไรมันนี้ แห้งกว่ามื้อวานนี้อีกเนาะโอ้อ่า มื้อนี้ก็มาหดพี่น้องเอ้ยพูหดจนเปียกเนาะเปียกคักอันนี้ว่านี่ แต่เฮาสูบเอาผู้ก็บ่ปานใดเนาะเพราะว่าบ่ <laughs> สูบหลายก็เจ็บหอนแอวพี่น้องก็เลยแบบมันก็บ่อยากเปียกปานใดแต่ว่าอันเนี้ย เฮาอันได้เอาหั่นนะแล้วก็มามาเป่งไว้ในหันแน่เนาะหดได้เทื่อหนึ่งผู้ใด มีในอันนะคะกระถางดำนะ อันนี้ก็เพิ่นหว่านใหม่เนาะพี่น้องอาจจะเป็นผักหอมป้อมบ่ อันนี้ ผักบัวเนาะหากก็ขึ้นพี่น้อง อันนี้สิเป็นผักซี่ ขึ้นไวอยู่เพราะว่าบ่ได้แช่มีแต่มาหว่านเลยหั้นนะมันก็บ่ได้มีหมดหามไปเนาะเด้ หาก็เห็นขึ้นประมาณนี้แหละ คือสิย่างหลายมื้ออยู่จั่งสิได้อั่น ขึ้นใหญ่กว่านี้หั้นนะ อันนี้ก็เป็นผักซีคือกันเนาะเด้ ยังบ่ทันแตกซ้ำบ่จักเห็นแต่เป็นแบบนี้อยู่ เพราะว่าเราหว่านแบบนี้นะมันอาจจะหลายมื้อแน่เนาะพี่น้องประมาณสามมื้อพู้นแหละสามหรือสี่มื้อ ถ้าว่าเราแช่ก่อนจั่งเอามาหว่านนะมันสิ มันสิแตกเป็นอันนั้นไวแน่ แต่ว่าอันนี้เรามาหว่านไว้แบบนี้ก็มีแต่รดน้ำนะมันก็สิแตกออกเองมันเป็นหน่อขึ้นมาหั้นนะ รดเปียกคักอีหลีพี่น้องไอ้ต้นข่าก็บัดนี้ บักบวบก็หาขึ้นเลย หาก็เห็นขึ้นเป็นอันนี้เนาะ ใส่พุ่นอันที่ว่าเราจูดหั้นแหละพี่น้อง อืม ต้นกล้วยก็รดจนน้ำอันนั้นพู้นแหละพี่น้องหลายแรง รดคักอันนี้บัดนี้ น้ำในทางนี่ก็อิหยังทางมันหัวมันหลดใส่บ่เต็มเนาะ นี่เด้ เอามาแต่เรือนพี่น้องเพราะว่าอันยืมของเพิ่นตอนแรกก็ บ่ได้เอาของเจ้าของมาหั้นนะบัดนี้ก็เลยเอาของตัวเองมา แต่เรือนพู้นแหละ ถ้ามันขึ้นก็คือสิพอได้กินอยู่พี่น้องผักหอมอิหยังหั้นนะเราก็บ่ได้ซื้อเนาะแต่ว่าอันนี้มันยังบ่ทันขึ้น <laughs> ปลูกก็ได้กินแหละพี่น้องดินมันงามเนาะมีแต่เราย้านแต่มดมันหามไปก่อนหั้นนะใครแต่ว่า อันน้องลาตี้เอาซอมาใส่บ่จักเนาะ มันก็จั่งเป็นแบบนี้หั้นนะ บางบ่อนก็หมดหลายๆ หาก็ปลูกส่ำนี้เนาะมันยังบ่ทันขึ้นคัก หาก็เอามาปลูกนี่ ยังบ่ได้ผ่านไปหลายมื้อหั้นนะ เผื่อมันสิแตกหน่อเนาะพี่น้องปลูกผักผักชีอันนี้แล้วก็ผักบัวนี่ ถ้าเป็นแบบมีเบี้ยแล้วเรามาเหน็บใส่นะคือสิได้กินไวอยู่ แต่ว่าอันนี้มันยังบ่มีเบี้ยผักเนาะมีแต่ว่าเราปลูกเลย อืม อากาศลมแรง ฮดแล้วก็เมื่อแต่เว้นแน่ หนาวพี่น้องเอ้ย หนาวแรงอะดิ อาบน้ำยังบ่อยากได้พุ่นแหละมื้อนี้ พวกเพิ่นมาตัดต้นอันนี้เพิ่นเนาะ ต้นอัน <laughs> สบายดีเด้อ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ต้นอันนั้นเนาะ
ต้นมันต้นดิ
ต้นต้นมันต้น
ดิมมาเบิ่งมาเบิ่งนี่
มีบ่ เอาไปมกเด้อแมลงหนาว <laughs> พุดไม่ใช่บ่มีเสียมสับ
นี่พูดอะไรนี่ นี่
เออ คักแน่น่ะเนาะ
เดี๋ยวหัวบักไงบักไงเลย
บ่
เดี๋ยวไปพูดเบิ่งอันนี้
อืมมันแตกเนาะ มองได้มันแตกอันนี้นะมันมีบ่
เดี๋ยวไปพูดนี่
เออ บ่ได้เอาเสียมมาขุดเนาะ
หลายๆพูดดิ
พอเห็ดหวานกินแซ่บแหละ
นี่นี่ไปพูดมาพูด
เอ อ
นี่เต็มเลยนี่
มีเนาะ
แต่ไหนแห้งหัวใหญ่แล้ว
เออผักแล้วอันนี้
เดี๋ยวมันฮะ
ยามหนาวนี่มกเนาะ
อืม
จูดอันจูดอันนั้นแล้วก็มก <laughs> จูดขี้ถ่านไผ ลมแฮงเพิ่นเลยมาตัดซะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
มันตัดมันล่มบางแน่นี่จะมีล่มมัน
เออ
ลม ได้
ต้นไม้แถวหนทางก็เห็นเขาตัดแซวๆ มันทับทาง
นี่คือกันได้นี่นี่นี่มันพอดีแหละได้แล้วแล้วตอนนี้ได้แล้วทำ
อืม
ได้ได้ตามสบาย
แม่นเลย
มันต้น เดี๋ยวเราก็ออกไปเนียน
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย หนาวคักอีหลี สิหนาวเข้ากับบุญแหน่เนาะมันมีสิมีบุญ
อันเท้าอัน ดังบ่ได้ดาวลังรู้
อืม อ้อหน่อไม้เพิ่นแตกหน่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นหดคือกันเนาะอันนี้ก็บางมื้อเพิ่นก็มาหด หน่อมันแตกออกมา คักอันนี้ หดแล้วแล้วพี่น้องไอ้บัดนี้เนาะไวแน่เพราะว่าเราบ่ได้สูบน้ำหั้นนะถ้าว่าสูบน้ำนี่ก็คือสิเพื่อสิแล้วเนาะ อันนี้บ่ได้สูบน้ำต่อน้ำขอต่อจากอันเฮือนแม่เอื้อยหลาเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ซื้อท่อมาหั้นนะซำซาเรามีพื้นมีไผพี่น้อง บางทีก็ได้มีไผอิหยังเนาะเราก็นั่น ก็สบายพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอันนี้มันก็อยาก เราสูบมันอยากผืดหน่อยนึง เผื่อมันสิได้หั้นนะมันก็โดนแน่เนาะเราหดก็อันนี้ก็หดเปียกพี่น้องเอ้ยหลายแฮง ก็หาก็ขึ้นพี่น้องผักก็ได้ หาก็เป็นอันนี้ขึ้นแน่ หลายมื้อเติบแล้วเนาะปลูกมานี่ก็ได้ เราบ่ได้แช่หั้นนะมันเลยแบบนานขึ้น สิเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ก็สิออกเมื่อแล้วเนาะค่ำแล้ว หนาวพี่น้อง <laughs> อาบน้ำจนบ่อยากได้เนาะเย็น ทาง <laughs> พลังกะซีพี่น้องอัดหัวนี่ก็ได้อึบ มันออกรถยากออก อึบ เอออัดรถ จะจะสิ <laughs> ได้บ่ <laughs> ทางเข้าก็สู่ชีวิต <laughs> เขารถบ่ได้ดึงออกเบิดมันอัดแล้วมันอัดยากก็เลยว่าอัดไว้เลยว่ะ <laughs> น้องฟ้าใส ธันวาธันวาเอิ้นชื่อผิดเลยพี่น้อง <laughs> จอดรถไว้อยู่พู้พี่น้องมื้อนี้ย่างมาเนาะบ่ได้เอารถมามื้อนี้ อ่า ตะเวนตกดินเลยพี่น้องสิค่ำเลย มาอัดประตูก่อนจังเมื่อ เมื่ออะไรพี่น้อง โอ้โห
ถ้าขี่รถก็ได้
อากาศเนาะ
เออแล้วนี่เปลี่ยนแปลงไปหลายเติบเลยเด้
ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องตะเวนแรงแล้ว <laughs> เพิ่นตัดต้นมันต้นเพิ่นเนาะ มันล่มแล้วมันก็หัก เพราะเบื้องนี้เขาเจ้าก็อันนั้นคือกันเนาะปลูกหลายแฮง ในนี่ก็มีกระตูบได้พี่น้องมีดินคนอีกใกล้ๆกันนี่เนาะ อืม
เข้ามาแล้วเด้อ
อืม ไปพี่น้องไอ้บัดนี้ก็สิเมื่อแล้วเนาะย่างไปเอารถก่อน ปะรถไว้อยู่เฮือนปะนางเพิ่นพี่น้องแล้วก็ย่างมาโฮดเนาะ อ๋อ บรรยากาศดีแฮงพี่น้องไอ้เนาะ สวนใกล้กันพี่น้องอันนี้ก็เพิ่นมาปลูกอิหยังไว้เพิ่นซื้อดินแล้วก็ เพราะทางนี้แฮงมีฮอดสวนอ้อย บรรยากาศยามแลงพี่น้องไอ้ค่ำแหละ หมู่บ้านสายบุญเนาะ ทางนี้ก็ออกไปนอกพุ่นแหละพี่น้องออกเมื่อเนาะอันนี้สิเป็นเฮือนปะนางแนมเห็น ว่าตะเวน เนาะพี่น้องคลิปนี้เนาะน้องลาตีก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะมื้อนี้ก็ อ่าแวะมาสวนพี่น้องเอ้ยมาฮดผักคือเก่าเนาะพี่น้องก็ยังบ่ทันขึ้นอยู่พี่น้องหากาขึ้นน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่ายังบ่ทันได้ลายมือพี่น้องเอ้ยปลูกผักมันนานขึ้นแน่ โดยเอาคลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี